ในปี หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ กาลิเลโอเป็นคนแรกที่ได้ส่องกล้องโทรทรรศน์เพื่อสังเกตดาวเสาร์ แต่ว่ากล้องโทรทรรศน์ของเขาเป็นกล้องในยุคแรกที่ศักยภาพของมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ทำให้เขาได้รับภาพของดาวเสาร์ที่มันไม่ค่อยชัดเจน และไม่เข้าใจในสิ่งที่เขากำลังได้เห็นอยู่ ไอ้ก้อนกลมๆนั่นมันอะไร หรือว่ามันจะเป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์กันแน่นะ แต่ว่าเมื่อเขาได้สังเกตดาวเสาร์ต่อไปเรื่อยๆ กลับพบว่าไอ้จุดกลมๆประหลาดเหล่านั้นมันได้หายไป และเขาก็แก้ข้อสงสัยเกี่ยวกับจุดประหลาดบนดาวเสาร์นั้นไม่ได้ จนกระทั่งเขาได้เสียชีวิตลงในปีคศหนึ่งหกสี่สอง ที่เมืองปิซาประเทศอิตาลี ด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปี และต่อมาคุณคริสเตียนฮอยเกน เขาได้สังเกตไปยังดาวเสาร์แล้วบอกว่าไอ้จุดกลมๆที่เราเห็นมันคือวงแหวนของดาวเสาร์ และเขายังได้เป็นคนแรกที่ได้สังเกตเห็นดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์อีกด้วย คุณคริสเตียนฮอยเกนได้สังเกตดาวเสาร์และการเปลี่ยนแปลงของมันในแต่ละคืน และเขาได้คาดการณ์เอาไว้ว่า เจ้าสิ่งที่อยู่รอบๆดาวเสาร์มันน่าจะมีลักษณะคล้ายๆกับแผ่นจานกลมๆที่ล้อมรอบดาวเสาร์เอาไว้ และต่อมาคุณเจมส์เคิร์กแม็กเวลล์ เขาได้คาดการณ์เอาไว้ว่า ถ้าเจ้าสิ่งที่อยู่ล้อมรอบดาวเสาร์มันมีลักษณะที่เป็นแผ่นจาน มันจะเสถียรค่อนข้างยาก เขาได้หาคำตอบของแผ่นจานนี้ด้วยสมการต่างๆ ถึงความเป็นไปได้ของแผ่นจานนี้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์ที่อยู่ล้อมรอบกันจนกลายเป็นแผ่นจาน เมื่อเราสังเกตในระยะที่ห่างออกไป หรือมีความเป็นไปได้ว่าแผ่นจานนี้มันอาจจะเป็นน้ำ แต่ทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยาก เมื่อคำนวณกับสมการที่อยู่ในหัวของเขา และรูปแบบของแผ่นจานนี้ที่มันน่าจะเป็นไปได้อย่างเดียวก็คือ มันน่าจะเป็นอะไรบางอย่าง ที่เป็นก้อนกลมๆเล็กๆ ที่เคลื่อนที่รอบดาวเสาร์ ที่มันไม่ได้เชื่อมต่อกันเป็นแผ่นแผ่นเดียว และเมื่อเราสังเกตจากโลก มันก็จะกลายเป็นแผ่นแผ่นเดียวกัน เนื่องจากเราสังเกตในระยะที่ไกล และต่อมาในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า Pioneer สิบเอ็ด ได้ถ่ายภาพของดาวเสาร์ และมันได้ค้นพบวงแหวนของดาวเสาร์เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้น ซึ่งนั่นมันก็คือชั้น F ของวงแหวนดาวเสาร์ แต่ว่ายาน Pioneer สิบเอ็ด กล้องมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก และได้ส่ง Voyager หนึ่ง ตามมาในอีก สาม ปีในภายหลัง และยาน Voyager หนึ่ง ได้เข้ามาศึกษาวงแหวนของดาวเสาร์ด้วยกล้องที่พัฒนาขึ้น ทำให้เราได้ค้นพบวงแหวนของชั้น G ของดาวเสาร์เพิ่มมาอีกหนึ่งชั้น และการศึกษาวงแหวนของดาวเสาร์อย่างละเอียด ทำให้เราได้ยืนยันได้ว่า สิ่งที่คุณแม็กเวลล์ได้สันนิษฐานไว้เกี่ยวกับดาวเสาร์นั้น เขาได้กล่าวถูกต้อง
Feel you slipping away again.